สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับรายการรู้อยู่กับน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการรู้อยู่กับน้ำตอนนี้เราต้องการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านให้ไปทราบเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำโขงและวิถีชีวิตของชาวริมน้ำโขงของบ้านเรากันครับถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังรับชมกันเลยครับ แม่น้ำโขงของเรานะครับเป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอย่างมากนะครับจะอยู่ในทางตอนเหนือของทิเบตนะครับและไหลผ่านประเทศจีนมาประเทศเมียนมามาทางประเทศสปป.ลาวประเทศไทยและเข้าไปในประเทศกัมพูชาสุดท้ายแล้วไปออกทะเลที่ประเทศเวียดนามครับทำให้ชื่อของแม่น้ำโขงมีหลายชื่อมากแล้วแต่ว่าจะเป็นชื่อที่ผ่านประเทศใดประเทศจีนก็จะเป็นชื่อแม่น้ำลานช้างส่วนประเทศเมียนมาและสปป.ลาวก็จะมีชื่อเรียกว่าแม่น้ำของส่วนประเทศไทยเราเองนะครับเราจะเรียกว่าแม่น้ำโขงและประเทศกัมพูชาจะเรียกว่าแม่น้ำโตนเลโขงส่วนประเทศเวียดนามจะเรียกชื่อแม่น้ำกูหลงซึ่งหมายถึงพญามังกรนั่นเองครับแม่น้ำโขงนี้เปรียบเสมือนเป็นเส้นโลหิตระหว่างพรมแดนสามารถที่จะมีเป็นแหล่งอาหารที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนชาวริมฝั่งโขงได้มากมายครับแม่น้ำโขงก็จะเปิดการไหลเลาะเลี้ยวตามภูเขาทำให้เกิดบรรยากาศความงดงามของแม่น้ำโขงซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งในขณะเดียวกันครับในเรื่องของความเชื่อและในเรื่องของตำนานต่างๆที่เกี่ยวกับแม่น้ำโขงก็มียกตัวอย่างเช่นชาวสปป.ลาวและชาวไทยมีความเชื่อว่าแม่น้ำโขงเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคนั่นเองเพราะฉะนั้นจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของผู้คนชาวริมฝั่งโขงที่จะผูกพันกับพญานาคนั่นเองครับ แม่น้ำโขงยังถือว่ามีปริมาณน้ำที่มากและเป็นแม่น้ำที่ไหลจากเหนือสู่ใต้ตลอดทั้งปี ทำให้ในเรื่องของการที่จะนำน้ำเหล่านี้มาพัฒนาเป็นโครงการต่างๆ เกิดขึ้นมากมายในส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่แต่ละประเทศมามีการผลิตเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของการพัฒนาย่อมมีทั้งทางบวกและทางลบแน่นอน ส่วนหนึ่งก็จะมีผลกระทบในเรื่องของทางสิ่งแวดล้อม หลังจากการที่มีการพัฒนาเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำมาแล้ว และความเชื่อของพี่น้อง แปด จังหวัดริมโขงของไทย ก็มีความเชื่อว่าหลังจากมีการพัฒนาเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำในแต่ละประเทศไปแล้วทำให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องชาวริมโขงของประเทศไทย ซึ่งผลกระทบเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับฟังจากพี่น้องชาวริมโขงกันเลยครับ ปีนี้พี่เห็นมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแม่น้ำโขงเป็นยังไงไหม
เปลี่ยนเกี่ยวกับเอ่อการอยู่การกินของธรรมชาติเนาะธรรมชาตินี้
อืม
แต่ก่อนปลาเยอะอะไรประมาณนี้
ครับ
ชุมชนมีปลาหาปลาได้ง่ายได้ง่ายมาก
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีปลาลดลง
ครับเพราะว่าการประมงจะลดลงด้วยสืบเนื่องมาจากการปลาไม่ค่อยมีครับ
อืม ครับผม
ประมงก็เลยชาวประมงก็เลยชาวประมงท้องถิ่นก็เลยลดหายไปครับ
อ๋อ ครับ
ครับก็
ก็ได้รับผลกระทบเนาะ
ครับได้รับผลกระทบ
อืม ครับ
แม้แต่แม้แต่ชุมชนฝั่งลาวก็สังเกตได้ง่ายครับว่าที่เป็นเอ่อตรงนั้นครับเป็นที่หาปลาของ
อืม
ซุ้มหาปลาทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้มันมันไม่ค่อยมีแล้วคนหาปลาก็ลดน้อยลง
อืม
เขาก็เปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นไปพอดีเรามีท้องถิ่นเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะก็
อ๋อ
การก่อสร้างเลยเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงจากหาปลาเป็น
เป็น เป็นช่างก่อสร้างอ่ารับจ้างก่อสร้างอะไรตรงนี้อ๋อ
อ่าครับประมาณนั้น ครับประมาณ support ในตรงนี้ครับ
โอเค
แล้วก็เปลี่ยนเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านของรับจ้าง
อ๋อ
ประมาณนี้นะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ยุทธครับ
ครับ
พี่ยุทธอ่าอยู่ที่จังหวัดนี้มานานยังครับ
ก็สี่สิบปีแล้วครับผม
อ่า แล้วพี่พี่ยุทธมีอาชีพอะไรครับ
ก็เป็นทั้งเรือขับเรือรับจ้างเรือนำเที่ยวแล้วก็เป็นไอประมงพื้นบ้าน
อืม ประมงด้วย อ่า
ครับผม
แล้วแม่น้ำโขงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมมีผลกระทบต่อเราไหม
เปลี่ยนแปลงครับผมเพราะว่ามันตั้งแต่มีเขื่อนมาเนี่ยมันเกิดปัญหาเยอะ
อืม เหรอครับ
ครับตั้งแต่มีเขื่อนมาเนี่ยคือระบบน้ำตามจริงช่วงเนี้ยช่วงนี้จะไม่เห็นหาดแล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเขาเปิดน้ำเปิดปิดน้ำเนี่ยมันทำให้น้ำมันหายไปหมดแล้วก็ปลาบางชนิดสูญพันธุ์ไปด้วยหายไปด้วย
อืม เหรอ จับปลาพันธุ์เดิมๆที่เคยจับได้เนี่ยตอนนี้จับไม่ได้
อืม ใช่ครับ ก็คือเป็นปลาพวกเนื้ออ่อนเนี่ยมันจะหายากมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อืม
มันจะแบบไอ เหมือนกับอะไรพอน้ำแห้งปุ๊บ มันไม่ใช่ว่าแค่ฝั่งไทย
อืม
มันมีฝั่งลาวด้วยเขาวางระเบิด
อืม โอ้
ตามวังทำให้ปลาบางชนิดไม่มีวังให้ ให้ปลาไข่
ให้อยู่ อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
มันเกิดผลกระทบหลายอย่าง
แล้วรายได้ลดลงไหม
ลดลงครับแต่ก่อนเนี่ยวันหนึ่งพูดง่ายผมไม่ต้องมาขับเรือนี่ก็ได้ผมหาปลาวันละหมื่นกว่าบาท
อืม อืม อืม
ขายปลาวันละหมื่นบาทเพราะว่าปลาโจกปลาเพี้ยปลาอะไรกิโลสองร้อยห้าสามร้อยตัวหนึ่งเจ็ดแปดโล
โอ้ครับ
แต่ทุกวันนี้เหลือตัวละโลสองโลเพราะว่าปลาใหญ่มันตายหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีหมดอ่ามีแต่ปลาเล็กๆอ่า
ใช่ครับใช่
อ๋อ
มันเลยทำให้ไอ้ระบบนิเวศเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคนไอ้พื้นบ้านเนี่ยเขามาหาปลาเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเขาได้สองโลสามโลทุกวันนี้
อืม
แค่แค่โลเดียวก็หายากมาก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับไอ้ ช่วงช่วงของที่ว่าเออถึงน้ำมาถึงจะมีปลา
ครับ
แต่ว่าถึงน้ำมาก็จริงเขาปิดเขื่อนน้ำแห้ง
อืม
เนี่ยครับไออีกสองวันนะครับที่มาดูได้เลย
ครับ
จากตรงนี้ครับเดินได้หมดเลยเดินจากนู่น่มานี่ได้เลย
อาน้ำจะแห้งเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแห้งมันก็ปลาก็ลดลดลดน้อยลง
ใช่ครับใช่ระบบนิเวศมันมันสูญหายไปหมดเลย
อ่า ครับ ก็ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็เป็นกำลังใจให้พี่ยุทธนะครับอย่างไงตรงนี้เนี่ยเราจะร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่
ครับผม
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ยุทธและเป็นกำลังใจให้
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเราทราบถึงผลกระทบที่มีต่อพี่น้องชาวริมโขงแปดจังหวัดของประเทศไทยกันแล้วนะครับในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะเป็นผู้แทนประเทศไทยที่เข้าไปในเวทีคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงนะครับเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสะท้อนให้กับคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงให้รับทราบถึงผลกระทบเหล่านี้เพื่อจะเป็นข้อมูลและเป็นบทเรียนที่สำคัญที่จะใช้ในเรื่องของการพัฒนาเขื่อนต่างๆในแม่น้ำโขงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญอย่างไรก็ตามครับสำหรับเขื่อนที่เกิดการพัฒนาไปแล้วและหากส่งผลกระทบที่เกิดขึ้นอยู่ในลักษณะแบบนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวริมโขงแปดจังหวัดในการจัดทำแผนบรรเทาปัญหาผลกระทบเหล่านี้เกิดขึ้นมาครับโดยประกอบไปด้วยสี่ด้านด้วยกันครับด้านที่หนึ่งคือด้านการบริหารจัดการน้ำซึ่งเรามองถึงในเรื่องของความมั่นคงของน้ำนั่นเองครับทั้งในด้านการอุปโภคบริโภคด้านการเกษตรด้านการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมตลอดจนในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศทางน้ำนั่นเองครับด้านที่สองคือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับซึ่งสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของพี่น้องชาวริมโขงที่ได้รับผลกระทบก็คือในเรื่องของอาชีพประมงนั่นเองครับจะทำอย่างไร ให้ระบบนิเวศกลับคืนมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้มีพันธุ์ปลา มีจำนวนปลากลับคืนมาให้มากขึ้น ตลอดจนดูแลในเรื่องของระบบนิเวศ ในเรื่องของพืชน้ำและอื่นๆอีกด้วย ด้านที่สามคือด้านเศรษฐกิจและสังคมพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจะต้องเปลี่ยนอาชีพ เพราะว่าขาดรายได้ในส่วนนี้จะทำอย่างไรที่จะมีอาชีพทางเลือกที่เกิดขึ้นที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน อีกด้านหนึ่งก็คือด้านการบริหารจัดการครับ ซึ่งเป็นในเรื่องที่สำคัญก็คือการจัดทำระบบสารสนเทศ เพื่อที่จะให้เผยมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่พี่น้องประชาชน ตลอดจนในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนครับ การที่จะป้องกันในเรื่องของปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นเจตนาของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ต้องการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการบรรเทาปัญหาผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนชาวริมโขงครับ และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติดำเนินการตามนโยบายของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงที่ว่าวันแม่โขง One Spirit หรือแม่น้ำโขงมีหนึ่งเดียวและมีหนึ่งจิตวิญญาณเท่านั้น ตรงนี้เป็น keyword ที่สำคัญที่จะสื่อสารออกไป ที่จะทำให้แม่น้ำโขงที่ถือว่าเปรียบเสมือนเป็นเส้นโลหิตสำคัญที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องชาวริมโขงทุกประเทศตรงนี้ให้เป็นหนึ่งเดียว และนำความผาสุกมาสู่พี่น้องประชาชนริมโขงสืบไปครับ วันนี้ก็รายการรู้อยู่กับน้ำได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องประชาชนไปทุกท่านนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรู้อยู่กับน้ำของเราช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อกันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ